คุณวุ้นคะ แล้วประเพณีการเฉลิมฉลองของการแต่งงานแบบอินเดียเนี่ยเขาไปทำกันที่ไหนคะสำหรับประเทศไทยนะคะ มีวัดแขกซิกอยู่ที่พาหุรัตแถวแถวอินเดียโพเลียมนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานพิธีประกอบการเกี่ยวกับการแต่งงานแบบอินเดียสามารถไปได้นะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะใส่กุกุตะแล้วก็เต้นระบำกัน ถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเต้นกันทั้งวันทั้งคืน แต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็เต้นเอาพิธี สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง เจ้าสาวเองก็ต้องออกมาเต้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสุขที่ทุกคนจะได้รับนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปและก่อนจะจากกันไป คุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต รู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย